อายุเยอะแล้วแต่ยังไม่เจอสิ่งที่ตัวเองชอบทำยังไงดีครับ หลายคนอายุเยอะแล้วแต่ยังไม่เจอสิ่งที่ตัวเองใช่นะฮะแล้วก็มาถามผมว่าจะทำยังไงดี นี่คือเทคนิคฮะคือ คุณอย่าไปคาดหวังว่าคุณจะเจอสิ่งที่คุณชอบในแบบใหญ่ ๆ จังๆ มันยังไม่มีหรอกครับ ให้คุณเริ่มต้นจากการตามกลิ่นอายเล็ก ๆ และทำในสิ่งที่คุณรักก่อนเล็กๆน้อยๆฮะคือตามกลิ่นทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยทำอะไรก็ตามที่คุณมีความสุขผมยกตัวอย่างให้ฟังตัวผมเองเนี่ย ผมก็ไม่รู้หรอกครับผมจะมาทำเพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจจนกระทั่งมีคนตาม2 ล้าน 3 ล้านนะครับรวมทุกแพลตฟอร์มเนี่ย แต่ผมเริ่มต้นจากการทำสิ่งที่ผมชอบ ผมชอบอะไรผมชอบเอามาแบ่งปัน ผมชอบอะไรผมชอบเล่า สิ่งที่ผมรู้ ผมชอบอะไรผมชอบสอน ผมชอบเห็นคนมีการเอาความรู้ที่ผมให้ไปเอาไปพัฒนาชีวิตดีขึ้น ผมก็เริ่มต้นจากการทำเพจ ผมไม่ได้คาดหวังว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ฮะ ผมก็ทำเพจไปเรื่อยเรื่อยๆทำแล้วมีความสุขทำแล้วชอบแล้วมีความสุขชอบ มันก็เริ่มดื่มด่ำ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 ไปเรื่อยพอคุณเริ่มดื่มด่ำไปเรื่อยปุ๊บชีวิตมันก็จะเริ่มทำไมฮะ ค่อยๆ เจอหนทางคลายออก สิ่งที่มันมืดก็สว่าง สิ่งที่มันดูแบบอึมครึมมันก็จะเริ่มเปิดทาง เปิดทาง เปิดทาง จนกระทั่งไปเจอสุดจุดที่ใช่อันนั้นถามว่าวิธีการอะไรที่ทำให้คุณเจอจุดที่ใช่ นั่นคือคุณค่อยๆตามแกะไปเรื่อยๆ ทีละ step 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 จนกระทั่งไปเจอหนทางครับ ดังนั้นอย่าหวังว่ามันคือจะมีเทวดามาฝัน เมื่อคืนแล้วก็ชี้ เฮ้ยเอ็งไปทำนี่ซะ มันไม่มีหรอกฮะ แต่มันคือการตามกลิ่นเล็ก ๆ เข้าไปเรื่อย กลิ่นนั่นคืออะไร เส้นทางคือสิ่งที่คุณชอบ ค่อยๆเริ่มต้นสิ่งที่คุณชอบมากขึ้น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 ไปเรื่อยๆครับ นี่คือเคล็ดลับครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ คุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันเวลา7โมงครึ่งจะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาด คุณสามารถติดตามเพจ @banksupakit ได้ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่และส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ